ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ยหมวก K มา K เอ้ย A ก็ได้อ่ะ K K K ช่องแรกเอ้ย K เหล้าโอ้โหสวยแบบนี้โอ้เรียบร้อย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง
มาฮะคุณผู้ชมกับเกมในตำนานนะ <laughs> ในตำนานอะไรในตำนานนะครับผมกับคาวบอยนะฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสล็อตพาเพลินกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมคาวบอยนะเกมในตำนาน <laughs> ค่อนข้างจะนานเหมือนกันนะครับผมก็เหมือนเดิมนะฮะเอาทุนอยู่ที่300 บาทนะครับผมเป้าที่ตั้งก็เหมือนเดิมเนาะ 5,000 ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะถึงแหละนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะไปถึงฝั่งฝันไหมนะคุณผู้ชมนะมากับสูตรเช่นเดิมนะครับผมแต่วันนี้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะเหมือนเดิมนะครับยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะยิ่งโอกาสแตกเยอะนะก็ขออนุญาต มาคาวบอยเลยแล้วกันเพราะเปอร์เซ็นต์มันมานะคุณผู้ชม <laughs> มา เบ้เงียบกริบเลย scatter เลยหรือเปล่าปึ๊บโอ้โหยังคาวบอยบอกยังเดี๋ยวก่อนรอแป๊บไอ้หนุ่ม ใจเย็นๆ <laughs> PG กระซิบข้างหูมาว่าแม่เกมที่แล้วเอาไปเยอะเลยนะพีนาต้านะครับผมวันนี้รอก่อนใจเย็นๆนะฮะ ไปฮะ ขอแบบเบิ่มๆหน่อย เอาแบบเบิ่มๆหน่อยโอ้โห เงียบกริบ กำไรอยู่นะกำไร8 บาท <laughs> กำไร8 บาท ไปย้ำอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ แม่ PG แม่10 หมุนแรกนะครับเงียบกริบ <laughs> 10 หมุน2เงียบกริบ เอ้ย bet 9แปลกๆแล้วคุณผู้ชม ปึ๊บหน่อยสักทีสักที ขอสักที คาวบอย ขอสักทีแล้วจะเป็นเด็กดีแน่ <laughs> ขอสัก นั่น โอ้โหเรียบร้อยแบบนี้เจ๊งเจ๊งแน่นอนโอ้โห คุณผู้ชมฮะ ชิบหายแล้ว มันเอาคืนว่ะคุณผู้ชมมันเอาคืนจากเกมที่แล้วอ่ะ bet 9ไม่น่าดี ลอง bet 10ไหม bet 10นี่ผมบอกเลยว่าเจ๊งผมเจ๊งกับมันมาเยอะนะแต่ลองดูเกมนี้เผื่อ bet 10มันมาคาวบอย นะครับ bet 9ไม่มาเลยนะคุณผู้ชม ปึ๊บเอ้ยไปวะ เอาวะ สักทีหนึ่งให้ชื่นใจหน่อย นั่นแหละไปโอ้โห ขอชื่นใจหน่อย นะ ขอให้มันชื่นใจหน่อยขอสักตูมหนึ่ง ตูมหนึ่งไหลๆเอ้ย scatter scatter เฮ้ยได้ลุ้นอยู่คุณผู้ชมได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่อีกรอบหนึ่งมาเลยโบ๊ะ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  โอ้โห PG โอ้โหเอ้ยไหลนอกได้อยู่นะคุณผู้ชมแบบนี้ไหลนอกได้นะ scatter ไม่รู้จะมาหรือเปล่าแต่ไหลนอกได้นะครับผม โอเคมาอีก100 <laughs> PG มันเอาคืนผมแล้วว่ะ เกมที่แล้วพีนาต้าสงสัยผมได้เยอะเกินไปคุณผู้ชมฮะ มันเล่นผมแล้วฮะ อ่ะกลับไปที่ bet 9นะครับผมลองอีกรอบนึงผมเชื่อว่ามันต้องมาดิ bet 9นะครับมันต้องมานะ <laughs> ยังคงเชื่อมั่นเอ้ยนั่นแหละไปเอ้ยนั่นแหละไปไหลต่อ เอาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วใช่ไหมบอกผมที มาแล้วใช่ไหมโอ้โหโอ้โหยัดแค่ เรียบร้อยตูมแรกมาแล้วครับคุณผู้ชม 1,097 บาทแบบนี้ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลยคุณผู้ชม bet 20นะลองดูก่อนถ้ามันลงต่ำกว่า500ปุ๊บเดี๋ยวค่อยกลับไป bet 5 บาท <laughs> bet 9 บาทก็ได้นะครับมาฮะ ปึ๊บหน่อย เฮ้ย bet 20เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อน PG ขอหน่อย สักที ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เจ วายสวยแบบนี้ไปต่อ นั่นแหละ ไปต่อไหมยัง เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน <laughs> อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง นะ PG บอกอย่าพึ่งใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอ้โหเอาแล้วว่ะ จะเจ๊งหรือเปล่า ไม่แน่ใจไหม <laughs> เจ๊งหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชม ตายแล้วมันเอาคืนนะ PG มันเอาคืนนะ ปึ๊บเอ้ยมาหน่อยมาหน่อย เอ้ยมาหน่อยมาหน่อยโอ้โหเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ scatter scatter อ่ะโอเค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  นะ อีกรอบนึงอีกรอบนึง10 หมุน10 หมุน นะไม่มาไม่มาจะไปแทน <laughs> ไปไหน นี่90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ PG นะ ต้องมาสักตู้มแล้วจังหวะนี้ไปไหลต่อมันก็ไหลนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบบึ้มบั้มนะครับผมอู้ไม่ได้บึ้มแบบนี่ตูมที่2 6 8 6 7K เลขสลับกันด้วยนะคุณผู้ชม ไปฮะ ปึ๊บเฮ้ยอย่ากระตุกอย่ากระตุกแบบนั้นไม่ชอบไม่ชอบไม่ดีใจคอไม่ดี <laughs> ปึ๊บ ไปขอไหลหน่อย นั่นแหละปืนเฮ้ยปืนได้อยู่ปืนได้นะคุณผู้ชมผมเห็นละปืนว่าไหลได้นะครับผมนี่ไง scatter ไปจบๆนะ scatter เอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยเกมในตำนาน10 หมุน ขอเบิ่มเบิ่ม 5,000ไปจะได้จบ 5,000ไปจะได้จบๆนะครับผมมาเดี๋ยวผมเราไปไวๆเลยนะ ไม่อยากอยู่นาน <laughs> เกมในตำนาน นะในตำนาน ไปเฮ้ย YA โอเค ไปต่อโอ้โหคาวบอยตูมที่3 1,560 บาทเรียบร้อย เอาแล้ว มาละ ปึ๊บหน่อย คูณ8อีก 1,300 จบเลย PG ขอหน่อยปึ๊บโอ้โห ปึ๊บเอ้ยไปขอไหลต่อนั่นแหละไหลต่ออีก400 โอเคนะฮะตูมนี้ได้มาทั้งหมด 2,416 บาทเอ้ยเยอะนะนี่ ทำไปเล่นไปอาจจะแตกเล็กแตกน้อยแต่ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมแล้วไปแล้วฮะจังหวะนี้ไหลต่อไหม90 บาท ปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยหมวก K มา K เอ้ย A ก็ได้อ่ะ K K K ช่องแรกเอ้ย K เล่าโอ้โหสวยไปดิโอ้เรียบร้อย โอเคฮะ เรียบร้อยครับ ตูมที่5ได้มาทั้งหมด 2,306 บาทแล้วก็ปิดแบบสวยๆนะครับผมขอ 5,000 ได้มา 6,600 เลยนะกำไร 6,300 นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเกม Cowboy นะครับผม Shadow Bounty นะครับผม Wild Bounty Shadow โอ้โหพูดผิดนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไปด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องสล็อตพาเพลินทุกวันเลยนะครับส่วนใครที่อยากได้สูตรนะครับผมเอาไปดูเปอร์เซ็นต์แบบนี้เป็นแนวทางในการเล่นนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับผมไปรับกันได้เลยฟรีๆเขามีแจกให้อยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรรอติดตามชมได้เลยนะครับสวัสดีฮะ